สวัสดีครับช่องบ้านไอตะวันนะครับวันนี้ สิพามาเบิ่ง อาหารที่เฮาเลี้ยงงัวยามแล้งเนาะครับสองเดือนที่ผ่านมานี่ เลี้ยงอาหารแบบใดเนาะครับนี่เพราะว่าบ่มีหญ้าครับกินแต่เฟียง นี่ครับคืออาหาร ที่เป็นส่วนผสมอีกแบบนึงครับที่เฮาจะเอาไปผสมกับอาหารยามแล้งเนาะครับ กินเสริมกับเฟียงนะครับกินแต่เฟียงอย่างเดียวสองเดือนนี่บ่ได้เนาะครับมันต้องมีอาหารเสริมเนาะครับ เดี๋ยวเราจะพามาเบิ่งเนาะครับ ว่ากินอาหารแบบนี้ครับ ได้พนักงานหั่นมาจากกรุงเทพเนาะครับ ลูกสาวหลานเนาะครับ มาจากกรุงเทพเรียนล่าม ก็แจ้งจบปีนี้แล้วครับกำลัง สอบเทอมสุดท้ายมาครับมาพักอยู่บ้านครับลบโควิดนะครับเนาะ สิพามา ให้หั่นหยวกกล้วยแล้วสิพามาเฮ็ดอาหารข้น เกี๊ยวงัวยามแล้งเนาะครับ เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งครับวิธีมันนะครับ อ้าวครับ ไปเบิ่งนะครับนี่คือเครื่อง ปรุงเนาะครับที่เป็นอาหารข้นเฮาเนาะครับเนาะ มาเบิ่งวัตถุครับที่เราใส่ในข้าวต้มครับ
คือหั่นกล้วยไง
ข้าวต้มแล้วก็นี่คืออาหารเม็ดเนาะครับ อาหารข้นแล้วก็ห้ำเนาะครับ แล้วก็น้ำนะครับเนาะนี่เป็นส่วนผสมเนาะครับ นี่นี่ตัวนี้คือ หั่นหยวกกล้วยเอามาแล้วเนาะครับเนาะ นี่ข้าวต้มเป็นต้มปลายเข่านะครับต้มยามเช้า หลังจากกินกาแฟแล้วก็ต้มเขาไว้นะครับ เอาครับเอาลงมือเลยนะครับ
ใส่ต้นกล้วย
ส่วนผสมเอาลงไปครับ
ใส่ต้นกล้วยสี่ถ้วย
กล้วย อ่า
เอาขาข้างหลัง
ใส่สี่ถ้วย นะครับเพราะมันนี่หั่นหลาย หั่นเพิ่นไปเก็บเต็มกะละมังเลย นะครับ สี่ถ้วยนะครับ ช่วงแรงก็ต้องกินประมาณนี้แหละครับเพราะว่า
ฝนตก บ่ฝนตก
หัน บ่มีหญ้าเนาะครับ ก็ต้องมี อาหารเสริมหันสิให้กินอาหารข้นอย่างเดียวเลยก็บ่ไหวเนาะครับ เพราะว่า
ต่อไปเป็นข้าวต้ม
ค่อนข้างสิแพงเนาะครับ
คือผสมวัตถุกัน
อย่าเพิ่ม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  ก็เลยต้องเอาห้ำเอาต้นกล้วยมาเป็นวัตถุดิบเป็นการลดต้นทุนเนาะครับเนาะเพื่อ ประหยัดต้นทุนเฮานำแน่เนาะครับเนาะ
แล้วกล้วยจะไปซื้อ สองถ้วย
ก็ใส่ข้าวต้มจักสองถ้วยครับอย่าใส่หลายเด้อครับเด้อเพราะว่าหันใส่หลายงัวท้องอืดเนาะครับลางเที่ย งัวน้อยบางตัวกินหลายแห้งก็ท้องอืดได้เด้อครับข้าวต้มต้องระวังหน่อยหนึ่งเนาะครับ กินตัวละประมาณเนี่ยครับซ้ำนี่แหละต้องมีแนวผสมเนาะครับ
ปลาท่านเด็กเกียร์แม่นบ่ ปลาไป
แล้วก็เอา ห้ำใส่ อีกถ้วยหนึ่ง ก็สิบ่ค่อยคล่องปานใดครับเป็นกำลังมาหัดเลี้ยงงัวเนาะครับช่วงโควิดนี่แหละ พนักงานผสมมาผสมอาหารให้ นี่ นี่ครับใส่นั่นนี่นะครับเด้อผสมเข้าไป แล้วก็ใส่อาหาร คนกับตัวละถ้วยคือกันครับนี่ อาหารคนตัวละถ้วย นะ ใส่เข้าไป นะครับ แล้วก็น้ำ มีน้ำใส่ตัวละ สองขันก็ ต้องมีน้ำนำเนาะครับเพราะบางเทื่อมันก็ ผสมมันสิบ่เข้ากันปานใด อ่าใส่น้ำเข้าไปหั่นผู้ใดมีกากน้ำตาลก็เอาหดน้ำก็ได้เนาะครับ ใส่จักหน่อยผสมไปน้ำก็ดีคือกันเนาะครับเนาะแต่ผมบ่ค่อยอยากใส่ปานใดมันเปลียง <laughs> ใส่ตัวนี้แหละครับ นี่คือส่วนผสมของอาหารสู่ไผ่แล้งของเราเนาะครับ กินมาสองเดือนแล้วครับนี่กินแบบนี้เนาะครับเนาะเพราะว่า อ่านะครับนี่คือ อาหารที่เบิดแล้วเนาะครับที่ผสมไป แล้วก็ผสมให้มันเข้าๆกันครับ แล้วนี่ก็โจมไปให้เลยครับบัดนี้นะครับ นี่นะครับ ครับ ผม นี่ครับเอามาให้กินแล้วเนาะครับเนาะนี่ กิน กินอย่างดีเด้อครับเห็นบ่ ลกลกมันก็มีน้ำน้ำแน่เนาะครับต้องใส่น้ำน้ำแน่ นี่ก็ งัวหน่อยครับน้องบอยกำลังกินด้วยกัน นี่กำลังหัดกินแล้วก็บ่ให้หลาย อย่างละน้อยนะครับกำลังหัดกินด้วยกัน งัวก็สิบ่ลงโตนะครับช่วงเฮาอึดหญ้านี่ ให้กินแต่เฟียงอย่างเดียวนี่บ่ไหวครับตกมันสิจ่อยเนาะครับ ผมบ่ได้ปล่อยไปเลี้ยงนำเนาะครับส่วนมากก็สิขังคอกแหล้วครับ นี่ งัวที่บ่เป็นสัตว์ก็เป็นสัตว์ได้คือกันเนาะครับช่วงแล้งบางคนนี่ช่วงแล้งนี่สิบ่เป็นสัตว์เนาะครับเนาะ สิบ่ขึ้นว่าภาษาบ้านเฮางัวสิบ่ขึ้นแต่อยู่คอกนี่ก็ บางอาทิตย์ก่อนก็ขึ้นไปเนาะครับสองตัวเนาะ ก็ นี่แหละครับ เขาว่าบ่กินหญ้างัวคือขึ้นงัวคือเป็นสัตว์อยู่นี่แหละครับคืออาหารที่เฮาเฮ็ด ต้องขยันนะครับช่วงนี้ต้นกล้วยก็แห้งหลายครับพายุมันพัดมาหั่นลมพัดต้นกล้วยหักแห้งหั่นให้มันกินครับ ต้นกล้วยมันก็มีประโยชน์จังซี่ล่ะครับ ผู้ใดปลูกกล้วยไว้หลายก็เอามาหั่น ให้งัวกินยามแล้งจังซี่ล่ะครับเพื่อ มันสิให้กินอาหารเม็ดอย่างเดียวคือเขามันก็บ่ไหวเนาะครับเนาะเฮาเป็นเฮาลดต้นทุนเนาะครับเฮาทุนเฮาบ่หลายเลี้ยงงัวแบบชาวบ้านนะครับ ข้อผมเฮ็ดแบบนี้เด้อครับเด้อ ไปเอาเป็นตัวอย่างก็ ลองเอาไปเบิ่งนะครับเอาไปเฮ็ดเบิ่งว่าสิมีเอื้อนประกอบกันก็แล้วแต่มีวัตถุดิบตามท้องถิ่นเจ้าของเนาะครับ ของผมมันพอหาได้แบบนี้ก็เอาห้ามเอานี่แหละครับมีข้าวต้มข้าวต้มแหน่ ข้าวเศษข้าวเหลือกินหมดก็เอามาต้มน้อยนะครับ ใส่จักหน่อยหนึงมันก็ เสริมกันไปเอาคลิปนี้เอาแค่นี้เนาะครับ เอาคลิปหน้ายังพ้อกันใหม่นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเด้อช่องบ้านไอตะวัน ครับผมสวัสดีครับ